แดเนียล แฮร์ริส
เนี่ยยามันสี่ตลอดเห็นปะผมบอกแล้วอ่ะฮะมันไม่มีหรอกตาไหนที่แบบเอามาสามอะถ้าผมซื้อแบบอย่างละห้ากันกล้องกันอะไรไปด้วยเอาเชี่ยเอากล้องมาผิดไปก่อนเลยเอา
เข้าไปปั๊บ
ไฟอยู่ไหนวะ
กล้องไปดู
ไฟไปไหนอะ ไฟห้องโถงอะ นี่ไง
เอาเลยดีวะสมุดแล้วกัน
ตกใจจุงเบย
มันมันโดนแห่แล้ว
พี่พี่บอกว่าโดนเฮ่แล้วน่ะ
เออ เอา อี เอ็ม เอฟ มาดีกว่าโธ่
มันไปคนเดียวอะ
เฮ้ย
เอาไปตรงนี้แล้ว
เอ้ย
เฮ้ยโทรศัพท์
เมื่อกี้อะไรวะ
ไหน โทรศัพท์ที่ไหน
นี่ นี่เหมือนฝั่งขวานี่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ
ซ้าย
กิเมียไซ
เออนี่แหละฝั่งนี้แหละ
เนี่ยเสียงโทรศัพท์อีกแล้วกิเมียไซ
ทำไมฉันไม่ได้ยินเลยวะ เกมบั๊กปะเนี่ย
เฮ้ยเสียงเปิดประตูด้วยไม่อยู่ขวาอยู่ซ้าย
อยู่ขวาแล้ว
ขวาฝั่งไหนบนหรอเหมือนผมได้ยินเสียง
อยู่ข้างๆมึงอะ
ก็เหี้ยแหละกูอยู่คนเดียว
กูอยู่กับคนอะ อ้าวเหรอ
อยู่คนเดียว Give me a sign สามองศาสามองศาขึ้นบันไดมา
โอเคครับผม
ได้อยู่ไหนวะ
บันไดขวานะ
ก็หาบันไดตรงนี้แหละ
บันไดอยู่ข้างหน้ามั้ง
อืม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ข้างหน้าเลี้ยวขวา เจอเลย
ขึ้นบันไดไปอ่ะ
ตรงไหนอะ
แล้วก็ห้องซ้ายขึ้นบันไดใช่ไหมเลี้ยวซ้ายห้องที่เปิดประตูอ่ะที่มีทอมอนิเตอร์วางไว้อ่ะ
นี่แหละ
โอเคครับผม
ลืมมาสมุดวางใช่ปะองศาปะ
ยังไม่ถึงเลย
เมื่อกี้ผมสามองศาอย่างงี้เว้ย
นี่ไง ไปไหนพี่อะ
ซิ่ง
อ้าว พี่ไม่เห็น
ก็บอกว่าเปิดประตูแล้วทอมอทิ้งไว้ Give me a sign
เออ
Freezing Freezing นะ
Freezing โอเคครับ
เน
โยนไว้แล้ว
ใจจะขาด
มานายไปเอาของกัน โยนของไม่จำเป็นไว้ก่อน
ไม่ อี เอ็ม เอฟ ไม่ถึงห้านะครับ ไม่ถึงห้า
อย่าแกล้งเขา
อืม
รับโทรศัพท์ด้วยค่ะ
ด้วยค่ะ โทรศัพท์
<chuckles> มัน มัน มันไปรับจริงๆนั่นน่ะ กลางก็ได้ใกล้ดี โทรจังเลย ถ้ามีไม้กางเขนหยิบมาด้วยนะคนอื่น กินอิ่มเหรอเลอขนาดนั้นน่ะ
กินอิ่มเหรอเลอะขนาดนั้นอะ
เกลียดความจริง <chuckles> เสียงมันน่าตบอะ
เอ้ยโอ้
อุ๊ยอุ๊ย
shit shit bro
หน้าห้องเลยเปล่าหน้าห้องเลย ไอ้เนี่ยปิดประตู ปิดประตูกูมองไม่เห็น
อ้วนหัวใจเต้นทำไม อ้วนหัวใจเต้นทำไม
มันมองไม่เห็นในที่มืดพี่เอื้อเมื่อกี้มันอยู่ในห้องเรา
ใกล้เราเลย
ไม่มันอยู่ในห้องเรากูเห็นเงามันแต่มันไม่เห็นในที่มืดเว้ยปิดไฟนะเจอตัวเนี้ยเจอตัวนี้ปิดไฟแล้วหาที่แอบรอดอยู่ ตาไม่ค่อยดี
ทำไมทำไมมันถึงเข้าห้องเรามาวะ
เพราะมึงเปิดไฟตอนปิดประตูไง
All clear.
ตอนมึงปิดประตูอะ
ตัวนี้ ถ้าแอบอะตัวเนี้ยมันจะกลัวไฟนะ มันมองไม่เห็น มันจะมองไม่เห็นในที่มืด
เมื่อกี้มันอยู่
พยายามปิดไฟอะ
มันมันเข้ามามันเข้ามาในห้องเว้ยพี่อะแต่มันไม่ฆ่าพวกเราเพราะอะไรวะ
ใช่ๆ
โอเคครับผม
ปิดไฟเว้ยเมื่อกี้กูเห็นเลย
ที่กูว่าแล้วมันอยู่ใกล้ๆเราเลย
มันอยู่ในห้องเลยเมื่อกี้มันเดินเข้ามาในห้อง
เออ มันเออใส่หน้ากูอยู่
อ้าวแล้วกล้องใครเอาไปไหนกันวะ
กูเนี่ยเอามาแล้ว วิดีโออะ รอด้วยเด้อ
เฮ้ย ตกใจเลยป๊าบเลยอะเมื่อกี้ปิดไฟนะปิดไฟแล้วหาที่แอบนะเจอเนี่ย
หนังสืออ๋ออยู่บนโต๊ะ Give me a sign. Hello.
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่อ่ะไม่มีคนโอ้โหไปวางไกลไปสามสาม Give me a sign. Hello. Hello. Are you here? Can you show yourself?
มันปิดไฟเหรอ
What do you want? อ้าวชิบหายแล้วมันวอนแล้ว
เหี้ย
มันวอนแล้วมันวอนแล้ว
ถอยยาว
ไฟปิดไฟปิดไฟ
กูมองไม่เห็นประตูนั้นน่ะ
จะเปิด
ใครอยู่คนเดียววะแอลเหรอ
ผมอยู่กับพี่นี่แหละ
คนเดียว นั่นอยู่คนเดียวกูปิดประตูอัดหน้ามัน
อ้าวมีคนแตก
คนตาย เพื่อนตาย
บอกแล้ว
เพื่อนตายแน่เลย
สวย
โดนแล้วครับ
นี่ไง
โดนเหรอครับ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ถ่ายถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
โอ้โห
ไม่ได้เอากล้องมา
มันอยู่ไกลๆไม่ไม่รู้ติดหรือเปล่าเอ้ยติดติดติดไทยติดไทยติด
เอาไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
เข้าไปในห้องอะสิครับ
ถ่ายติดเหรอ
ถ่ายศพถ่ายศพถ่ายศพ
ปาปาปามาเช็คต่ออันนี้กล้องวิดีโอตั้งตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ผมจะดูเผื่อมีติดกดออฟข้างหน้า
อะไรตกใจหมด
มันบอกต้องการอะไรโอเค
กล้องตัวในเปิดยังอ่ะกล้องตัวในเปิดยังอ่ะ
ไม่รู้ไปดิไปเปิดดิ Are you here?
มึงอย่าแกล้งกูดิมึงให้กูมาเปิดแล้วมันก็เรียกมันมา
Are you here?
Give me a sign. Hello.
Are you angry?
Are you here?
ตอนนี้มี freezing ละอย่างหนึ่ง
You wanna kill?
Do something. Do something.
Do do
อ่าไกลแล้วล่ะ
ยังไม่ล่ายังไม่ล่ายังไม่ล่า อีเมลเท่าไหร่สี่
สี่สี่
ไม้กางเขนอยู่ไหนอีกอันนึง
เฮ้ยมามาไปตัวเลย
ถ่ายทัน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 ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
กางเขนมาวางกางเขนมาวางปาปาปาออก
กางเขนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีไม่มีคนเอากางเขนมา
ปาปาปา
สวยเฮ้ยมาแล้วเหลา
กับพริบ
ลงมาลงมาแล้วปิดไฟลงมาปิดไฟเดินตรงมา
ตรงเข้าห้องเลยนะ
ปิดไฟปิดไฟ
แล้วปิดละ
ประตูปิดประตู
เข้าสุดท้ายปิดประตูคนปิดประตู
เคลียร์เคลียร์
ออกเลย ดูของ
พี่บอกอะพี่บอกอะเห็นปะมันตาไม่ดีเว้ยปิดไฟสู้มันอย่างเดียวอะ
ใจเย็นนะ
<chuckles> พอของจริงมาล่ะ แตก เกลียดความเดินมาถึงประตูแล้วมันล่า ออกไม่ได้
นั่นไง
กูพูดได้ครับไอ้
ปิดไฟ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 
ไงต่อวนจุกเหรอ
ไม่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 อยู่อยู่หัวมุมอยู่หัวมุมแอบอยู่หัวมุมเลยปิดไฟ
ไม่น่าเลย
มองไม่เห็นในที่มืด
มันยังไม่มา ใครเปิดไฟใส่กู
หายเช็คดิเคลียร์แล้วนี่
อืม ไป
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว <sighs>
เฮ้ยลาลาลา
ไป
เฮ้ย
หยอกหยอก
ใจเย็น
ไม่ใช่
หยอก
ออกมา
ใจเย็
ออกมาแล้ว
น
ออกมาแล้ว
นี่
บ้าเอ้ย เหลือ quest อะไรมั่ง
quest เสร็จหมดแล้ว
โอเค โยนกล้องทิ้ง ดูกดออฟกัน ตอนนี้มี freezing อย่างเดียว
อืม
ไอ้นั่นก็ยังไม่ได้ส่องอ่ะ รอยนิ้วมืออ่ะ
ใช่จะไปดูต่อ
ต้องระบุ
ใช่
เนี่ยมันเห็นไกลๆนะ
ผีอ่ะ
ถ่ายติดนะแต่เห็นไกล
ใช่ติดใช่ติด
หนังสือไม่เขียน เราจะต้องไปดูรอยนิ้วมือกับคุยกับมัน หรือจะตอบเลย Demon ปะล่ะ
เฮ้ยโชว์โปรดิวะตอบไม่ถูกดิวะ
ก็มั่วไง
อืม ไปอีกรอบอีสิแตก อ๋อเออแต่ยา
ยาพี่
ยา
มีอยู่นี่ว่า
เปิดไฟอ่ะ
Demon มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
วิทยุเขียนหนังสือ
ขอวิทยุเขียนหนังสือ แต่หนังสือไม่เขียนเลยนะ
อาจจะวางไม่ถูกจุด
อืม ปะปะปะกินยาคนละขวด
แต่ตามันไม่ค่อยดีอะตัวเฮียเนี่ย รู้แค่เนี้ย
ไปส่อง ลายนิ้วมือแล้วกัน กับไม้กางเขน
ไม่เดี๋ยวผมถือกางเขนให้เอามาอีกอันนึงเอามา
อ่ะ เราให้ฉันถืออะไรเอาหนังสืออีกเล่มนึงไป ไม่ต้องออกมาแล้วมั้งอยู่ในนั้นแหละจนกว่าจะระบุได้อะ
ใช่เหรอเอางั้นเลย
เออออกมาก็เสียเวลา
เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องพี่อะ
กดออฟมันไม่น่ามี
เอากล้องเปลี่ยน ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถ้ามีมันจะเห็นน่าจะเห็นเร็วกว่านี้
อันนี้ก็ไม่รู้ แต่รู้อย่างเดียวเลยอะคือตาแม่งไม่ดี
ป่านนี้นั่นออกไปแล้วมั้ง
นั่งเดิน นั่งเดินกันหมด ไอ้เหี้ยแบบยังไม่ถึงขึ้นข้างบนแม่งล่าอีกรอบ
ใช่
ใจเย็นนะใจเย็นนะ พูดเป็นลางแบบพี่เอื้อ
ไป เข้ามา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 
ดูแล้ว
เข้ามาเข้ามา
ส่องอยู่ส่องอยู่ใจเย็น
เข้ามาเคลียร์ก่อนเข้ามาเคลียร์
เข้ามาแล้ว มีรอยนิ้วมือ
ไหน
ถ่ายถ่ายหน่อย มีรอยนิ้วมือนะ fingerprint ด่วนด่วน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายอีกทีเดี๋ยว ส่งไม้ส่งไม้ อ้าว โอเค
ถ่ายยัง
ทำไมเห็นในเห็นในกล้องมันไม่มันไม่ติดว่ะแต่ถ่ายแล้วไม่น่ามีปัญหา
ตอนนี้มีรอยนิ้วมือกับฟิต เวทบัญชีเวทบัญชีเอาไงเดี๋ยวขอขอตัดก่อน
มาเดี๋ยว
เวทคืออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไปดูให้ด้วย เวทต้องมีวิทยุ บัญชีต้อง อี เอม เอฟ ห้าอ่ะคุยวิทยุกับมัน
Are you here?
Hello
Are you here? Do something. Give me a sign.
How old are you?
How are you?
Are you here?
Hello อี เอ็ม เอฟ ด้วย นะ
Give me a sign.
อี เอ็ม เอฟ อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
Give give us a sign.
ใกล้แล้วล่ะ
สอง
ขึ้นนะ
Are you here?
Are you here?
Hello?
Hello?
Where are you?
Where are you?
How old are you?
How old are you?
Do
Are you here?
Do something.
something.
Give us a sign.
Give us a sign
ฮัลโหล
เหี้ย เฮ้ย Spirit Box ว่ะ
ตอบ
อยู่ไหนอ่ะ
ตอบตอบ
เออ
หรอ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตอบ
ใช่
ไม่ไม่ได้ยิน
เออกลัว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 
หรอ
ใช่ใช่ได้ยิน
กลัว
หรอไม่ได้ยินเลย
ได้ยิน
โอ้โหฉันเป็นไรวะ
ใช่ผมก็ผมก็ผมก็ยังงงอยู่ไงเมื่อกี้ นึกว่าผมได้ยินอยู่คนเดียว
ตอบ Spirit Box นะ freezing แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ แล้วก็มีลายนิ้วมือ
เวทวะ
ตอบ Wraith นะคะ ตอบ Wraith นะ
ลาอีกรอบหนึ่งไป ล้อมล้อม
อืม
อย่าอย่าทิ้งกูอยู่คนเดียว
ล้อมล้อมไล่อีกรอบ
แอลค้ำประตูให้พี่ด้วย
โนโนไม่ต้องล้อมวิ่งออกไปเลยพี่ล็อกประตูแต่มันด้วย
ไม่เอาไม่เอา
ล็อกล็อกล็อก้
เย รอดแล้วเออเยี่ยมเยี่ยมอ้าวมันอยู่ข้างนอกแล้วนี่หว่า
อะไรอะไรของมันวะน่ะ
ค่ะไปค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ตอบ
ตอบตอบเร็วเวทเวทเร็วเร็ว
เวทเวท
เร็ว
อ้าว
เวทอยู่ไหนวะ
ไปไปเปิดประตูกันดิไปกดประตูก่อน
เวท อ้าวไม่ทันละ
เวทโอ้โหโอ้ทันทันทัน
อุ้ย
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
เหี้ยแม่ งรีบเกิน สรุปบัญชี
เวทสิ
<laughs> บัญชี
อ้าวบัญชี ทำไมไหนบอกมี Spirit Box ไง
เฮ้ยเสียงมีนะ
เออผมก็นึกว่าใช่
มันไม่ได้ยินคนเดียวอ่ะจริงๆไม่ได้ยินเลยอ่ะ
อย่างวะ
แล้วผมอะได้ยินแล้วผมเลยไม่แน่ใจผมเลยถามเว้ยผมเลยถาม
โอ้แอล มันเป็นเสียงประตูเปล่า
ไม่ผมเลยถามไงแล้วพี่พี่พี่เอลก็บอกว่าใช่แล้วก็โอเคใช่
ก็ได้ยินเหมือนกันแหละ